เขาจะเจ็บหรือเปล่ากลัวลายมันออกมาไม่สวยกลัวคนโดนไม่ถูกใจ
จะไม่รู้จะบรรยายยังไงอะค่ะ
ต้องกั้นหายใจตลอดเวลา
จะบอกว่ายากทุกอย่างเลยได้ไหม
ค่ะ ชื่ออลิสค่ะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ชื่อข้าวฟ่างค่ะอายุยี่สิบหกปีค่ะ
ชื่อแพรวาค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ
เป็นคนที่สนใจในด้านสักอยู่แล้วค่ะ แล้วก็สนใจในด้านศิลปะแต่ว่าไม่ได้เรียนค่ะ
ชอบรอยสักอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เคยมาสักที่นี่ด้วย พอดีเห็นพี่เขาเปิดคอร์สสักค่ะ ก็เลยอยากเรียนอยากรู้ด้วย
ก็คือจริงๆอ่ะส่วนตัวเป็นคนชอบกับงานอาร์ตอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าการสักก็เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยแล้วก็อยากทำธุรกิจของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเรามีแผนที่จะเป็นช่างสักหรือว่าเปิดร้านอยู่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนยังไม่มีแผนค่ะ แต่ว่าก็อยากเป็นช่างสักค่ะ แต่ว่าอาจจะฝึกๆไปก่อน <laughs> ยังไม่เปิดร้านทันทีอะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็คิดไว้ว่าจะกลับไปเปิดร้านสัก
อ๋อคืออยากเป็นช่างสักเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เคยมีประสบการณ์กับกับลายสักหรือว่าการสักหรืออะไรอย่างนี้มาก่อนไหมคะ
หมายถึงว่าเคยสักไหมเหรอคะ มีเต็มตัวเลย
เออเคยจับแต่กับหนังเทียมค่ะ ไม่เคยแบบสักคนจริงเลย
จริงๆก็เคยแค่เป็นคนโดนสักเฉยๆยังไม่เคยแบบเป็นคนสักมาก่อน
ก็คือตอนที่สนใจก็เลยลองแบบศึกษาลองเครื่องเครื่องสักมาแล้วก็ลองลองสักที่ตัวเองดูก่อนเรารู้สึกว่าเราเราสนุกกับมันดีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงบ้างคะจะจะได้สักคนจริงแล้วนะ
ตื่นเต้นมาก แบบสิบล้านหรือไม่รู้
อันนี้คนถูกสักเนาะ
ก็คือคูณไปอีกล้าน <laughs> เพราะว่าจากครั้งแรกเลือดปัง
จะสักแล้วเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากค่ะ
สมหน้าคนที่ให้สักนะคะ
สักครั้งแรกครับ
อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวก่อนนะโอเคอันนี้เป็นแทททูแหละเนาะ
อันนี้แทททูพอมันติดเลนส์เฉยๆครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะจะสักแล้ว
ตื่นเต้นมาก กลัว
เป็นคนเดียวในนี้ที่แบบสักเป็นถุงด้วยใช่ปะ
อ๋อ ใช่ ตื่นเต้นมากเพราะเป็นคนเดียวนั่นแหละ
มีอะไรอยากบอกเพื่อนไหมเพราะว่าอันนี้อันนี้เพื่อนใช่ไหมคะนี่ก็สักครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่ค่ะสักครั้งแรก
ก็คือประเดิมกับเพื่อนเลย
อืม
ไว้ใจเพื่อนไหม
ไว้ใจ
เต็มร้อยให้เพื่อนเท่าไหร่
ให้ร้อยยี่สิบเลย
อืมพอเห็นผลงานตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้างคะพอใจไหม
ก็ห้าสิบห้าสิบ
พอใจในระดับหนึ่งค่ะ
พอใจอยู่นะคะแต่ว่าคิดว่ามันทำได้ดีกว่านี้
แต่ว่าแบบอยากทำให้มันดีกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
ก็มีความกังวลด้วยอีกนิดนึงก็กลัวเขาไม่ถูกใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถูกใจไหม เออเห็นไหมแล้วตอนสักคนจริงความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อืม
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากๆ
ตื่นเต้นมาก
อือหือจะไม่รู้จะบรรยายยังไงอะค่ะ
ต้องกั้นหายใจตลอดเวลา
เหมือนแบบกั้นหายใจไปสามสี่ชั่วโมงเลยกัน
กลัวว่าแบบเขาจะเจ็บหรือเปล่ากลัวลายมันออกมาไม่สวยกลัวคนโดนไม่ถูกใจอะไรเงี้ย
ให้พูดหน่อยว่าความยากง่ายของการสักครั้งเนี้ยมันคืออะไรบ้าง
ความยากเหรอ
หนูว่ายากคือแบบว่าเวลาสักอะไรที่มันต้องเป็นเส้นตรงๆหรือว่านิ่งๆอะลายเส้นเวลาคมๆอะไรเงี้ยหนูว่าแบบ control ให้มือมันยาก
จะบอกว่ายากทุกอย่างเลยได้ไหม
ได้ ได้ได้
ค่ะก็มันอยู่ที่ความนิ่งของมือค่ะเราต้องแบบพยายามให้มือนิ่งแต่ว่าถ้าตื่นเต้นก็มือสั่น
ก็น้ำหนักในการลงอะไรเงี้ยเอาไม่เป็นยึกยือแล้วก็เส้นมันก็จะได้เป็นเส้นตรงๆสีเท่ากันอะไรเงี้ย
อืม
ตอนแรกคิดว่ามันจะชิลกว่านี้มากเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเออมันเป็นงานที่ละเอียดจริงมันเป็นงานที่ใส่ใจอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่ายาก
คิดว่าคนแบบไหนที่เหมาะจะมาเรียนคอร์สนี้บ้างคะ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเปิดร้านหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแค่สนใจอยากจะเรียนก็เข้ามาเรียนได้ค่ะ
เราจะได้รู้ทริคหลายๆอย่างที่แบบเราอาจจะไม่รู้มาก่อน
นี่ก็ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนอะไรอย่างงี้นะคะก็มาเรียนได้แบบว่าไม่มีพื้นฐานอะไรก็มาเรียนได้หมดเลย
ไม่ว่าใครจะแบบชื่นชอบเกี่ยวกับงานศิลปะหรือว่าอยากจะลองหันมาสนใจงานสักดูเงี้ย
ถ้าตัวเองชอบก็มาลงเรียนได้เลยคือพี่เบคสอนดีมากจริงๆใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
ที่เป็นแบบทฤษฎีที่ถูกต้องมากกว่า
อ๋อก็สำหรับใครที่สนใจกับงานสักนะคะก็ฝากกดติดตามนะคะช่อง Big Ink Tattoo Studio กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ